เศษเหล็กจากศพ คืนสุดท้ายในกะดึก ผมเห็นเงาที่ไม่มีหัว
ผมชื่อแมน ทำงานอยู่โรงงานรีไซเคิลโลหะ ในนิคมอุตสาหกรรมแถบชานเมือง งานผมคือเฝ้าเตาหลอมตอนกลางคืน กะดึกนี่แหละ กะที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ คืนนั้นเป็นคืนวันพุธ เงียบผิดปกติ ลมแรงจนประตูเหล็กโรงงานสั่นดังแกรกแกรกอยู่ตลอดเวลา ผมกับไอ้เบิ้ม เพื่อนร่วมกะ แค่สองคนต้องดูแลเตาหลอมใหญ่ทั้งเตา เวลาประมาณห้าทุ่ม รถบรรทุกสิบล้อคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาในลานช้าๆ พร้อมเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มต่ำๆ คนขับลงมาสวมเสื้อสะท้อนแสง เขาพูดเสียงแหบ เหมือนเพิ่งผ่านเรื่องหนักๆมา ของรถนี้จากอุบัติเหตุรถชนใหญ่ ทางจังหวัดข้างๆ เขาให้รีบขนมารีไซเคิลก่อนรุ่งเช้า เดี๋ยวมีเรื่อง ผมไม่ค่อยเข้าใจคำว่ามีเรื่องของเขา แต่พอไฟจากหลอดนีออนเหนือหัว สะท้อนลงบนกองเศษเหล็กในกระบะ ผมถึงกับนิ่งไป เหล็กพวกนั้นมันไม่เหมือนรถอื่นเลย กันชนบิดงอเหมือนโดนไฟเผา มีคราบสีดำคล้ำติดอยู่เต็มไปหมด แต่ที่ทำให้ผมเย็นวาบไปทั้งตัว คือสีแดงแห้งๆที่เกาะอยู่ตรงขอบเหล็ก ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสนิม แต่พอเข้าไปใกล้ กลิ่นมันกลับไม่ใช่กลิ่นสนิมเลย มันคือกลิ่นคาวเลือด หัวหน้าผมเดินมาเห็นเขา เขาแค่ขมวดคิ้วแล้วพูดเสียงแข็ง ไม่ต้องสนใจ รีบหลอมเลย ของต้องเข้ากะพรุ่งนี้เช้า ผมลังเลเพราะยังไม่ได้ตรวจเช็ค แต่หัวหน้าบอกว่ารับคำสั่งมาจากข้างบนแล้วก็เลยต้องทำ ผมกับไอ้เบิ้มช่วยกันใช้เครนหนีบเศษเหล็กก้อนแรกเข้าเตา เสียงเครื่องหลอมดัง วืด เหล็กร้อนจนแดงในเวลาไม่ถึงนาที แต่ทันใดนั้นเอง ปังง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 ัง เสียงดังเหมือนระเบิดดังขึ้นในเตา ไฟลุกวาบจนผมต้องรีบถอย เศษไฟกระเด็นออกมานอกเตาเป็นฝนประกายร้อนจัด กลิ่นควันลอยออกมาหนักมาก ตอนแรกผมคิดว่าเป็นกลิ่นเหล็กไหม้ แต่พอสูดเข้าไปลึกๆ มันไม่ใช่ กลิ่นนั้นมันหวานปนขม คล้ายกลิ่นผมไหม้กับกลิ่นเลือดสดๆรวมกัน ผมมองหน้าไอ้เบิ้ม มันก็ทำหน้าเหมือนอยากอ้วก มึงได้กลิ่นไหมแมน เหมือนเนื้อคนเลยว่ะ ผมพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในใจกลับสั่น เพราะข้างในเตาผมเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายเศษผ้าดำไหม้ พอไฟแลบอีกครั้ง เศษผ้านั้นขยับเหมือนมีลมพัด ทำที่ในเตาไม่มีช่องลมเลย หัวหน้าวิ่งมาเช็ค แล้วพูดเสียงเข้ม อย่าหยุด เดี๋ยวลายมันล่ม หลอมต่อไป ผมจำใจต้องทำตาม แต่ตั้งแต่นาทีนั้น ผมรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังตลอด ทั้งที่ผมกับไอ้เบิ้มอยู่แค่สองคนในโรงงาน ตอนผมกำลังโยนเหล็กก้อนต่อไปเข้าเตา ผมเหลือบเห็นเงาดำสะท้อนอยู่บนพื้นเหล็กเงาเงา เงานั้นสูงกว่าผมเล็กน้อย แต่ที่ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นคือ เงานั้นไม่มีหัว คืนนั้นเป็นคืนต่อจากวันที่เศษเหล็กล็อตนั้นมาถึง หลังเสียงระเบิดในเตา ผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ก็ต้องทำงานต่อ เพราะไม่มีทางเลือก เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ลมจากช่องระบายเตาเผา พัดเอาความร้อนออกมาเป็นคลื่นๆ เหมือนลมหายใจของสัตว์ใหญ่ อุณหภูมิในโรงงานราวๆ สี่สิบ กว่าองศา เหงื่อผมไหลแทรกตามซอกคอ จนรู้สึกเหนียวเหนอะ เสียงเครื่องจักรทำงานดังต่อเนื่องจนกลายเป็นความเงียบที่แปลกประหลาด ถ้าหยุดฟังดีๆ จะได้ยินเสียงโลหะขยายตัว ต๊อก ต๊อก เบาๆ คล้ายเสียงคนเดิน ผมก้มลงจดตัวเลขอุณหภูมิเตาในสมุดบันทึก ไฟจากเตากระพริบสะท้อนกับพื้นคอนกรีตข้างตัว ตอนนั้นเอง หางตาผมเห็นเงาคนเดินผ่านข้างเตาเผาไปอย่างช้าๆ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นไอ้เบิ้ม เพราะมันชอบเดินตรวจรอยรั่วรอบเตา แต่พอผมเงยหน้าขึ้นดูชัดๆ ใจผมหยุดเต้นทันที เงานั้นไม่มีหัว เป็นร่างคนผอมๆ สูงพอๆกับผม แต่ช่วงคอขาดหายไปเหมือนถูกตัดตรงๆ ไฟจากเตาเผาส่องลอดผ่านบริเวณนั้น เห็นเป็นโพรงดำๆพ่นควันจางๆออกมา ผมยืนนิ่งอยู่หลายวินาที พยายามคิดว่าเป็นเพราะไฟกระพริบหรือแสงสะท้อน แต่เงานั้นกลับหยุดนิ่งอยู่ตรงข้างตัวผม แล้วค่อยๆ ยกมือขึ้นช้าๆ ชี้มาตรงหน้าอกของผมเอง ผมเริ่มได้กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครสาดเลือดสดๆ ใส่พื้นรอบๆตัว กลิ่นนั้นร้อนเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากไฟในเตา หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ทั้งที่ข้างนอกเสียงเครื่องจักรก็ยังดังเหมือนเดิม ผมกลืนน้ำลาย แล้วพยายามหันไปมองตรงๆ แต่ตรงที่เงาควรจะยืนอยู่ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีคน ไม่มีร่องรอยเท้า มีแต่ควันบางๆลอยวนตรงพื้น แล้วหายไปในอากาศเหมือนถูกดูดเข้าเตา ผมยืนอยู่ตรงนั้นอีกพักใหญ่ เพราะขามันแข็งไม่กล้าขยับ จนเสียงวิทยุสื่อสารที่เอวผมดังขึ้นเบาๆว่า แมน มึงเรียกกูเหรอ เป็นเสียงไอ้เบิ้ม มันบอกว่าตัวเองอยู่หลังโกดังกำลังตรวจท่อส่งลม ไม่ได้อยู่แถวเตาเลย ผมเงียบไม่ตอบอะไร แค่ปิดวิทยุแล้วค่อยๆถอยออกมาจากเตาเผา
ระหว่างที่เดินออกมา ผมสังเกตเห็นรอยเท้าดำไหม้เป็นแนวยาวลากไปจนถึงกำแพงหลังเตา แล้วหยุดอยู่ตรงนั้น เหมือนมีใครเดินผ่านไฟออกมา แล้วหายไปในเงามืด หลังคืนนั้น ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีใคร ยืนอยู่หลังเตาทุกครั้งที่ทำงาน ถึงจะมองไม่เห็น แต่กลิ่นเลือดนั้นยังอยู่ไม่หายเลยครับ
หลังคืนที่เห็นเงาไม่มีหัว ผมไม่กล้าทำงานกะดึกคนเดียวอีกเลย แต่ก็ยังต้องเข้าเวรเพราะขาดคน พอถึงตอนเช้า ผมเลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนเวรเช้าฟัง เพื่อจะมีใครเคยเห็นเหมือนผม เพื่อนผมชื่อพี่เจี๊ยบ แกเป็นคนเฝ้ากล้องวงจรปิดของโรงงาน อายุเกือบห้าสิบ อยู่มานาน จนรู้ทุกมุมทุกกล้อง พอผมเล่าเรื่องเงาไม่มีหัวให้ฟัง แกก็ทำหน้าจริงจังขึ้นมาทันที เมื่อคืนเหรอ มึงว่าเห็นตอนเที่ยงคืนกว่าๆใช่ไหม ผมพยักหน้า แกเลยหันไปเปิดจอมอนิเตอร์เรียงเป็นสิบช่องตรงหน้า แล้วกดเลื่อนย้อนเวลาในระบบดู เสียงติ๊กติ๊กของเมาส์ดังในห้องควบคุมที่เย็นจัด จนขนแขนผมลุก ภาพบนจอขาวดำเริ่มฉายเหตุการณ์เมื่อคืน ผมเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างเตาเผา ก้มจดตัวเลขเหมือนที่จำได้ ทุกอย่างปกติ จนถึงเวลาประมาณ ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด น ควันบางๆ เริ่มลอยขึ้นมาจากมุมล่างจอ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นควันจากปล่องระบายเตา แต่พอมันเริ่มขยับ มันกลับมีรูปร่าง รูปร่างเหมือนคนที่ค่อยๆเดินวนไปรอบเตาเผาอย่างช้าๆ ผมนั่งตัวแข็ง สายตาจับอยู่ตรงจอนั้น ควันนั้นมีแขน มีไหล่ มีลำตัวชัดเจน แต่ส่วนหัว ว่างเปล่า ในกล้องเห็นเป็นช่องดำๆลอยเหนือคอ เหมือนหลุมมืดขนาดเล็ก มันเดินวนไปเรื่อยๆอยู่สามรอบ แล้วจู่ๆก็หยุดนิ่งตรงตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตอนนั้นในภาพ ในวินาทีเดียวกัน ผมเห็นตัวเองในจอ สะดุ้ง หันซ้ายหันขวา เหมือนตอนที่ผมรู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลังจริงๆ ผมเริ่มหายใจไม่ออก ขนลุกตั้งแต่ต้นคอจรดขา เสียงพี่เจี๊ยบพูดเบาๆ นี่ มันไม่ใช่แสงสะท้อนแน่ๆ ดูดีๆ พอแกพูดจบ ควันนั้นค่อยๆเงยขึ้น เหมือนพยายามจะมองตรงมาที่กล้อง ทั้งภาพสั่นเป็นคลื่นๆ แล้วไฟในห้องควบคุมก็ดับวูบลง พร้อมเสียงตี
ดยาวๆจากจอ ผมกับพี่เจี๊ยบรีบลุกหนีออกจากห้องทันที พอเปิดไฟกลับมา ภาพจากกล้องช่องนั้น หายไปครับ ถูกบันทึกทับหรือโดนลบ ไม่มีใครรู้ หัวหน้าเดินเข้ามาในเช้าวันนั้นพอดี เรารีบเล่าให้ฟัง แกนิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วพูดแค่สั้นๆ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้กับใครอีก เข้าใจไหม แล้วแกก็ให้ช่างไอทีเข้ามาลบไฟล์คืนวันที่ สิบสอง ออกจากระบบทั้งหมด ตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านห้องควบคุม ผมจะได้กลิ่นไหม้อ่อนๆลอยออกมาจากเครื่องบันทึกภาพ กลิ่นเดียวกับคืนนั้น กลิ่น เนื้อไหม้ ผมไม่รู้ว่ากล้องมันบันทึกอะไรไว้จริงๆ แต่หลังจากวันนั้น ทุกคนที่อยู่กะดึก จะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินบนรอบเตาเผา ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นอีกเลยครับ
หลังเรื่องกล้องวงจรปิด ผมกับพี่เจี๊ยบพยายามไม่พูดถึงอีกเลย แต่ความเงียบไม่ได้ช่วยอะไร เพราะคืนนั้นของในเตานนเริ่มตอบกลับมาครับ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ อากาศข้างนอกเย็น แต่ในโรงงานกลับร้อนอบอ้าวเหมือนอยู่กลางนรก ไฟในเตาหลอมยังคงลุกโชติช่วง สะท้อนเงาผมกับเครื่องจักรให้ยาวเหยียดบนพื้น ผมพยายามไม่คิดถึงเรื่องเงา ไม่มีหัวหรือควันที่เห็นในกล้อง แต่พอความเงียบเข้ามาแทน เสียงบางอย่างก็เริ่มดังขึ้น ตึง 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 ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเสียงเหล็กกำลังขยายตัวเพราะความร้อน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่เสียงนี้มันไม่เหมือนเสียงเหล็กเลยครับ มันมีจังหวะเหมือนคนเคาะสามครั้ง หยุด แล้วสามครั้งอีก ตึง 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 เงียบ ตึง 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 ผมเงยหน้ามองรอบๆก็ไม่เห็นใคร ไอ้เบิ้มไม่อยู่ มันไปเข้าห้องน้ำตั้งแต่พักเบรก เหลือผมอยู่คนเดียว ตรงหน้าเตาเผา เสียงเคาะดังมาจากข้างในเตา ผมรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ข้างในแน่ๆ เพราะตอนเช้าเราทำความสะอาดแล้วปิดฝาแน่น แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดขึ้น เหมือนมีใครพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ คลื่นความร้อนพุ่งออกมาจนแสบหน้า แต่ผมก็ยังยื่นหูไปฟังใกล้ๆช่องระบายลมเล็กๆ แล้วผมได้ยินครับ เสียงนั้นเบามาก เหมือนคนพูดผ่านฟันที่ไหม้ไปครึ่งปาก ร้อน ช่วย ด้วย ร้อน คราวนี้ชัดกว่าเดิม เสียงเหมือนคนร้องครางปนสะอื้น มันไม่ใช่เสียงเครื่องจักร ไม่ใช่เสียงลม เป็นเสียง ของคนจริงๆ หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิด ผมถอยหลังอัตโนมัติ มือสั่นจนจับแฟ้มไม่อยู่ ทันใดนั้น เสียงในเตาก็ดังขึ้นแรงกว่าเดิม ตึง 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 เหมือนมีคนทุบจากข้างในเต็มแรง ฝาเหล็กเตาเผาสั่นสะเทือน จนเศษเขม่าตกลงมาเต็มพื้น ผมเผ่นถอยไปสุดกำแพงแทบจะพร้อมกันกับตอนที่ไฟในเตากระพริบวูบ เปลวไฟในเตาเผาเปลี่ยนสีจากส้มเป็นแดงเลือด แล้วแผ่วลงจนเหลือแค่ไฟกระพริบเบาๆ ในวินาทีนั้น ผมเห็นรอยฝ่ามือสีดำไหม้ปรากฏอยู่ตรงฝาเตา รอยใหญ่เท่ามือคน นิ้วทั้งห้าชี้ออกด้านนอก เหมือนพยายามจะออกมา ผมตัวแข็งอยู่ตรงนั้นเกือบห้านาที กว่าจะได้สติ พุ่งไปปิดสวิตช์หลัก ทั้งโรงงานเงียบสนิท เหลือแต่เสียงหัวใจผมเต้น กับเสียงลมพัดผ่านท่อระบาย ไอ้เบิ้มกลับมาพอดี มันเห็นผมหน้าซีดเหงื่อแตกท่วมตัว พอผมชี้ให้มันดูรอยมือที่ฝาเตา มันก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนพูดเบาๆว่า มึงรู้ไหม ของรถนั้นที่มาส่งวันก่อน มีคนตายติดอยู่ในรถ นะ รถโดนไฟคลอกทั้งคัน เขาเก็บได้ไม่หมด ตั้งแต่คืนนั้น เสียงเคาะจากในเตาก็ยังมีเป็นพักๆ ยิ่งกลางดึกยิ่งดัง เหมือนคนในนั้นยังรอให้ใครเปิดฝาให้เขาออกมา
หลังจากคืนนั้นเสียงเคาะจากในเตาก็ยังไม่หาย ผมแทบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน จนพอถึงเช้าก็รีบเซ้นออกจากเวรอยากกลับบ้านให้ไวที่สุด แดดยามเช้าสาดเข้ามาในลานกองเหล็กสีหม่นไอร้อนจากเตาที่เพิ่งดับยังคุกรุ่นในอากาศ มีกลิ่นเหล็กไหม้กับกลิ่นน้ำมันผสมกันจนขมปาก ผมเดินลัดออกไปทางหลังโรงงานเพื่อกลับบ้าน เส้นทางที่ต้องผ่านลานกองเหล็กเก่า ซึ่งเอาไว้พักของก่อนส่งต่อไปหลอมใหม่ ตอนนั้นผมเดินผ่านแบบไม่ได้คิดอะไร จนสายตาเหลือบไปเห็นบางอย่างตรงมุมลาน เป็นกันชนรถบุบสีเทาดำ วางพิงกับเหล็กแท่งใหญ่ ทันทีที่เห็น หัวใจผมเต้นแรงขึ้น เพราะผมจำมันได้ จำได้แม่นเลย มันคือกันชนคันที่ขนมาในคืนแรก เหล็กบิดงอเหมือนโดนแรงกระแทก แล้วมีคราบเลือดสีน้ำตาลเข้มติดอยู่ตรงขอบด้านใน สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไม่ใช่แค่รูปร่าง แต่คือความจริงที่ว่าผมเห็นกับตาว่ามันถูกหลอนไปแล้วต่อหน้าต่อตาในเตาเมื่อสองคืนก่อน ไม่มีทางที่มันจะกลับมาอยู่ตรงนี้ได้อีก ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองในหู อากาศรอบๆเหมือนจะเย็นลงอย่างกระทันหัน ทั้งที่แดดยังแรงอยู่ ผมหยุดห่างจากมันไม่ถึงหนึ่งเมตร คราบเลือดที่ขอบเหล็กนั้นดูสดขึ้นกว่าที่จำได้ เหมือนเพิ่งแห้งไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ผมยกมือขึ้นแตะเบาๆ แล้วก็ต้องชักกลับทันที เหล็กมันอุ่นครับ ไม่ใช่อุ่นธรรมดา แต่ร้อนพอให้รู้สึกเหมือนมันเพิ่งผ่านไฟ กลิ่นไหม้ลอยออกมาจางๆ เหมือนควันติดเนื้อโลหะ ผมยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่จากด้านหลัง แต่พอหันกลับไปก็ไม่มีใคร มีแค่เงาผมกับควันบางๆจากปล่องไกลๆ ตอนนั้นเองผมได้ยินเสียงเหมือนโลหะเสียดสีกันเบาๆ ดังมาจากกันชนนั้น แกรก แกรก มันสั่นครับ กันชนสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในกำลังดิ้น ผมก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างในโลหะ เสียงเหมือนคนพูดผ่านลมหายใจสุดท้าย เบาแต่ชัดเจน ร้อน เอาฉันออกไป ผมช็อกจนขาอ่อน หงายหลังล้มลงกับพื้น กวาดตามองรอบลาน แต่ไม่มีใครอยู่เลย พอเงยหน้าขึ้นมาอีกที กันชนนั้นหายไปครับ เหลือแค่รอยไหม้เป็นเส้นยาวบนพื้นปูน เหมือนมีของร้อนลากไปทางเตาหลอม ผมรีบลุกขึ้น วิ่งออกจากลานโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย แต่ระหว่างที่วิ่งผ่านประตูเหล็กโรงงาน เสียงหนึ่งก็ดังตามหลังมา ตึ้ง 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 สามครั้ง เหมือนเดิมเป๊ะ เสียงนั้นดังมาจากทิศทางของเตาเผา ผมกลับถึงบ้านเช้าวันนั้นทั้งตัวสั่น ใจเต้นไม่หยุด แต่สิ่งที่ผมไม่กล้าบอกใครคือ ตอนผมถอดถุงมือออกมา ปลายนิ้วผมมีคราบเลือดสีน้ำตาลติดอยู่ ทั้งที่ผมไม่ได้โดนอะไรเลย
หลังจากวันนั้นผมพยายามไม่กลับไปแถวเตาอีกเลย แต่บางอย่างมันก็เหมือนตามมาเอง ไม่ว่าจะหลบไปอยู่ตรงไหน วันต่อมาตอนบ่ายๆขณะที่ผมเพิ่งตื่นจากการนอนกะดึก เสียงโทรศัพท์โรงงานก็ดังขึ้น หัวหน้าบอกให้มาช่วยรับตำรวจหน่อย เขาจะมาถามเรื่องเศษเหล็กล็อตที่เราหลอมไปเมื่ออาทิตย์ก่อน ผมเดินไปที่ออฟฟิศ เห็นตำรวจสองนาย ยืนคุยกับหัวหน้าอยู่ หนึ่งในนั้นถือแฟ้มรูปอุบัติเหตุรถชนคันนั้น ภาพเละๆที่ผมจำได้แม่น ครับเป็นคันเดียวกับที่เราได้เหล็กมา ตำรวจพูดเสียงเรียบๆ เราตรวจเจอเศษกะโหลกกับชิ้นเนื้อบางส่วนในรถครับ แต่หัวของคนขับหายไป หัวหน้าผมชะงัก ใบหน้าเปลี่ยนสีไปทันที เขาพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนและพูดว่า ของพวกนั้นหลอมหมดแล้วมั้งครับ โรงงานเราไม่เหลืออะไรหรอก ตำรวจถามต่ออีกนิด ก่อนจะพยักหน้าแล้วเดินออกไป แต่ผมสังเกตเห็น มือหัวหน้าสั่นตลอดตอนพูดกับตำรวจ พอตำรวจลับตา เขาก็หันมาสบตาผม แล้วพูดเสียงเย็นว่า เรื่องเมื่อวาน อย่าพูดอีก เข้าใจไหมแมน ผมพยักหน้าเงียบๆ แต่ในใจกลับยิ่งไม่สบายใจ เพราะถ้าหัวมันยังไม่เจอ แล้วเสียงที่ผมได้ยินทุกคืนมันคืออะไร
คืนนั้นผมต้องเข้าเวรอีกครั้ง ผมพยายามตั้งใจทำงาน ไม่มองเตา ไม่ฟังเสียง ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นไปมองเงาไฟบนผนัง แต่พอเวลาเลยเที่ยงคืน ทุกอย่างก็เริ่มขึ้นอีก เงาไม่มีหัวนั้นกลับมาอีกครั้ง มันเดินวนอยู่รอบเตาเหมือนเดิม เงายาวจากเปลวไฟสะท้อนบนผืน ครั้งนี้ผมเห็นชัดเจนกว่าเดิม
ร่างมันบิดเบี้ยวเหมือนเหล็กงอจากความร้อน แขนทั้งสองห้อยย้อยเหมือนคนหมดแรง มันเดินวนช้าๆรอบเตาเผา ก่อนจะหยุดอยู่ตรงหน้าผมพอดี หัวใจผมเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา มันก้มลงเหมือนกำลังมองหาอะไรตรงพื้น แล้วช้าๆ มันก็เอามือคว้าเหล็กชิ้นหนึ่งขึ้นมา เหล็กแท่งนั้นเป็นเศษเล็กๆ รูปทรงคดงอเหมือนเศษกันชน มันยกเหล็กชิ้นนั้นขึ้นมาระดับคอที่ว่างเปล่าแล้ว แกรก เสียงโลหะเสียดกับกระดูกดังแผ่วๆ มันเสียบเหล็กเข้ากับคอตัวเองครับ เสียงนั้นชัดเจนจนผมต้องยกมือปิดปาก เหมือนมันพยายามต่อหัวกลับเข้าที่ แต่ไม่มีหัวครับ แค่เสียงเหล็กครูดกับเนื้อไหม้ แล้วเงานั้นก็สั่นสะท้านไปทั้งตัว ผมยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก จากนั้นเงามันก็เริ่มสะอื้น เสียงเหมือนคนร้องไห้ในลำคอ เสียงเห็บแห้งเหมือนเกลือนเลือด มันเงยขึ้นมามองตรงมาที่ผม ทั้งที่ไม่มีหน้า ผมไม่รู้ว่ามันเห็นผมยังไง แต่ผมรู้แน่ๆว่ามันรู้ว่าผมอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็พูดออกมาเบาๆ หัว ของฉันอยู่ในเตา เสียงนั้นก้องในหัวผมจนขาแทบทรุด ในวินาทีนั้นไฟในเตาเผาก็ลุกพรุบขึ้นมาเอง โดยที่ไม่มีใครแตะสวิตช์เปลวไฟส้มเปลี่ยนเป็นสีฟ้าขาว เหมือนมีอะไรในนั้นตื่นขึ้นมา ผมวิ่งหนีออกมาทั้งน้ำตา ไม่กล้ามองกลับไปเลย แต่ก่อนที่ประตูโรงงานจะปิด ผมหันกลับไปเห็นภาพสุดท้าย เงานั้นยืนอยู่ข้างเตาเผา แล้วในคอของมันมีเหล็กแดงร้อนเสียบคาอยู่ เหมือนหัวที่ละลายไปแล้วกำลังจะกลับคืนมา หลังคืนนั้นผมลาออกเลยครับ แต่ทุกครั้งที่ได้กลิ่นเหล็กไหม้ผมจะนึกถึงเสียงนั้นในหัว เสียงที่พูดว่า หัวของฉันอยู่ในเตา เรื่องคืนนั้นคือคืนสุดท้ายที่ผมทำงานที่นั่นครับ ผมจำทุกอย่างได้หมด แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี กลิ่นเหล็กไหม้ กลิ่นเลือดแห้ง และเสียงในเตา มันยังอยู่ในหัวผมจนทุกวันนี้ หลังตำรวจมาถามเรื่องศพไม่ครบได้ไม่กี่วัน โรงงานก็ตัดสินใจเดินเครื่องกะดึกอีกครั้ง หัวหน้าสั่งผมกับไอ้เบิ้มให้ดูเตาเผาให้ดี อย่าให้ความร้อนเกิน เพราะมีคำสั่งจะหลอมล็อตใหม่พรุ่งนี้เช้า คืนนั้นอากาศเย็นผิดปกติ หมอกหนาปกคลุมทั่วลาน จนมองไฟเตาได้แค่รางๆ เสียงเครื่องจักรเงียบสนิท มีเพียงเสียงเหล็กขยายตัวเบาๆ และเสียงลมหลอดช่องผนัง ผมจำได้ว่าขณะกำลังเช็คค่าความดันไฟฟ้า เงามันกลับมาอีกครั้ง มันยืนอยู่ตรงหน้าเตา ไฟจากเปลวส้มในเตาส่องให้เห็นร่างไหม้เกรียมของมันชัดเจน เหล็กบางส่วนฝังอยู่ตามแขนตามลำตัว เหมือนร่างนั้นหลอมรวมกับเหล็กไปแล้ว มันไม่เดิน ไม่ขยับ แค่ยืนรอ เหมือนรู้ว่าผมจะต้องมาที่นี่คืนนี้ มือของมัน มือขาดขาดซีดไหม้จนเห็นโครงเหล็กด้านใน ค่อยๆยกขึ้นวางบนแท่งเหล็กร้อนข้างเตา ปลายนิ้วไหม้สั่นเบาๆ แล้วมันชี้มาที่ผม ผมได้ยินเสียงมันพูด ไม่สิ มันครางมากกว่า เสียงต่ำแหบแห้ง เหมือนลมลอดผ่านเหล็กแตก คืน ของฉัน ทันทีที่มันพูดจบ เตาเผาที่ปิดสวิตช์ไว้แล้ว กลับลุกเป็นไฟเอง เสียงฟูมดังลั่นทั้งโรงงาน เปลวไฟส้มแดงพุ่งขึ้นสูงจนถึงเพดาน อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เหล็กละลายไหลลงพื้นเป็นหยดๆ กลิ่นไหม้คละคลุ้งไปทั่วจนหายใจไม่ออก
ผมถอยหลังแทบจะพร้อมกัน กับตอนที่เห็นมือของมันค่อยๆละลายติดไปกับเหล็ก แต่ก่อนที่ผมจะหนี มันพูดขึ้นอีกครั้ง เสียงดังก้องในหัวเหมือนพูดจากข้างในเตา ของของฉัน ต้องคืน แล้วร่างนั้นก็หายวับไปกับเปลวไฟ เตาเผาเริ่มสั่น เสียงโลหะเสียดสีกันดังสนั่น ผมตะโกนเรียกไอ้เบิ้ม แต่ไม่เห็นมันอยู่ตรงไหนเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จนผมได้ยินเสียงระเบิดครั้งสุดท้าย ปัง ผมถูกแรงกระแทก จนล้มกระแทกพื้น แสงไฟวูบดับทั่วโรงงาน ควันหนาทึบไปหมด ผมจำได้แค่กลิ่นคาวโลหะ กับเสียงบางอย่างเหมือนคนเดินลากเท้าในหมอก แต่ตอนนั้นผมไม่กล้าหันไปดู ผมหนีออกมาจากโรงงานทันที วันรุ่งขึ้น ข่าวออกว่าเตาเผาเหล็กระเบิด เจ้าหน้าที่บอกหาสาเหตุไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้ารั่ว ไม่มีแก๊สรั่ว ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พนักงานที่เข้าไปช่วยตอนดับไฟ ทุกคนพูดเหมือนกันว่า ก่อนเตาจะระเบิด พวกเขาเห็น เงาคนไม่มีหัว เดินเข้าไปในกองเหล็ก แล้วหายไปพร้อมกับเปลวไฟที่ดับลง หลังจากวันนั้น โรงงานก็ปิดถาวรครับ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย มีแต่คนเล่าว่า บางคืน เวลาฝนตก จะเห็นไฟในเตาเผาเก่าลุกขึ้นมาเอง แล้วได้ยินเสียงเคาะเบาๆ เหมือนมีใครยังอยู่ข้างใน รอให้ของของเขากลับคืน ทุกวันนี้ ผมยังฝันถึงเสียงนั้น เสียงเคาะสามครั้งจากในเตา ตึง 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 ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรแน่ แต่ผมรู้แค่ว่า บางอย่างที่ถูกหลอมไป มันไม่เคยดับจริง ๆ